สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นครนายกค่ะ ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนักค่ะ เราจะมาคาเฟ่ที่ตอนนี้คือกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ สถานที่ค่อนข้างที่จะสวยค่ะ นี่เดี๋ยวเราดูกัน เห็นไหมคะ มันออกแนวแบบ สถาปัตยกรรมอะเนาะพ่อเนาะ ทำแบบสวยดีอะแล้วก็ลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าเขาเยอะมากเพื่อนๆ อันนี้ข้างหน้าค่ะ อันนี้ข้างหน้า จึง นี่จะเป็นข้างหน้า ลูกค้าเขาเยอะมาก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูสถานที่จอดรถค่ะ นี่ สถานที่จอดรถ จึง สถานที่จอดรถค่อนข้างกว้างค่ะ ที่จอดรถพอเยอะพอสมควร ค่อนข้างที่จะกว้างเลย แล้วก็ระหว่างทางที่มาค่ะ ก็จะมีห้องพัก จะมีรีสอร์ท นี่ฝั่งนู้น ด้านหน้าก็จะเป็นรีสอร์ท ไป เดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ เป็นไงลูก เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง คนเยอะใช่ไหมคะ คนเยอะใช่ไหม นี่มากับพ่อ พ่ออุ้ม เป็นไง ให้พ่ออุ้มบ้าง ให้พ่ออุ้มบ้าง เป็นไงคะ เป็นไงคะ มาคาเฟ่เป็นไงคะ ลูกคนเยอะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรลูก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้าทางนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะใช่ ว้าว เข้าไปดูข้างในกัน สองค่ะ ค่ะ โอ้ ข้างในเป็นน้ำตก เป็นน้ำตกสวยพ่อ
ลูกค้าเดี๋ยวรบกวนลูกค้าขึ้นไปฝั่งด้าน ซ้ายมือได้เลยนะคะเป็นชั้นสอง
ข้างข้างบนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เหรอพ่อ ฮะ นี่ฝั่งนี้ ออกได้ ออกได้ ออกได้สองฝั่ง ออกได้สองฝั่ง โอ้ย ข้างนอกสวย นี่ให้เพื่อนๆดูค่ะ สวยอยู่ สวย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  เป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดภูเขา แล้วก็ มีน้ำตกอยู่ในคาเฟ่ โหยดี แล้วก็มาในวันที่แบบ อากาศไม่ร้อนค่ะ อากาศดี โห เขาทำสวย ทำสวยเลย สวยสวย อากาศค่อนข้างร่มรื่น นี่ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ โอเค วันนี้เรามาคาเฟ่ที่นครนายกค่ะ จริงๆอ่ะที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่จินอ่ะอยากจะมาแบบหลายครั้งแล้ว เคยชวนพี่พฤกษ์มาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าพี่พฤกษ์บอกว่าเขากำลังเป็นที่นิยมกำลังเป็นกระแส ก็อย่าเพิ่งมา เพราะว่าถ้ามาคือคนน่าจะเยอะมากๆประมาณนั้นนะคะ ก็มีแบบอ่าหลายคนหลายท่านที่บ่นว่าไม่มีที่จะนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่การที่เรามาวันนี้ค่ะ คือมันเริ่มซาซาแล้วไง แต่ก็ยังเป็นที่นิยมนะ แต่ว่าเริ่มซาซาแล้ว คนเข้ามาแบบรู้จักกันเยอะแล้ว โต๊ะก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมาก มันมีฝนปล่อยๆนะพ่อเนาะ แล้วก็เอ่อพอเรามาถึงที่เนี่ยฝนก็ไม่ได้ตกแล้ว แล้วก็แบบมีลมแบบมีลมมานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย บวกกับไม่ค่อยมีแดด มันเลยทำให้บรรยากาศค่อนข้างดี แล้วก็โต๊ะข้างนอกอะค่ะ โต๊ะว่างคือเยอะมาก แล้วก็จะมีแต่เราอะวันนี้เดี๋ยวเราไปนั่งชั้นสอง นั่งด้านในค่ะ เป็นห้องแอร์ เพราะว่าเรามีเด็กน้อย มันเรากลัวว่ามันจะอบอ้าวอะไรเงี้ย จริงๆอากาศดีนะเพื่อนๆ แต่เรากลัวว่ามันจะอบอ้าว เราก็เลยไปนั่งในห้องแอร์ดีกว่า ด้านในค่ะ ซึ่ง ก็ลูกค้าก็ไม่ได้เยอะมากแบบที่เราคิดเอาไว้ จริงคิดว่าแบบมาแบบโต๊ะต้องน้อยแน่ๆ ต้องไม่ไม่ค่อยมีแบบโต๊ะนั่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้ามาแล้วแบบโอกาสดีก็ได้นั่ง แต่ถ้ามาแล้วแบบไม่มีโต๊ะนั่งเราก็จะกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมาถ่ายแบบจะมากะว่าจะมาซื้อกาแฟ แล้วก็จะมาถ่ายวิวมาฝากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะกลับเลย แต่แบบดวงดีมากค่ะ มาแล้วก็คือปริมาณลูกค้าไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิด เราก็เลยเข้ามา แล้วก็มีกินขนมหวาน มีสั่งแบบชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองไปทานว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ในส่วนของสถานที่ก็คือค่อนข้างที่จะสวย สวยเลยเขาแบบจัดร้านสวยแบบเออดี ด้านหลังคือเป็นภูเขานะเพื่อนๆ แล้วก็ในคาเฟ่แถมยังมีน้ำตกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเสียงน้ำตก วันนี้ค่ะเราก็สั่งขนมหวานค่ะ ก็จะเป็น honey toast อัน honey toast อันนี้คือจะเป็นของจินคือแบบใหญ่มากเพื่อน ก็คือแบบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นในส่วนของ honey toast แล้วก็จะเป็น ช็อกโกแลตไอติมช็อกโกแลตค่ะนี่ แล้วก็จะเป็นกล้วยนะพ่อเนาะเป็นกล้วยอ่าส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นของพ่อพฤกษ์ค่ะ จะเป็นในส่วนของเค้กส้ม เค้กส้มพ่อสั่งมาทานคนเดียวค่ะ นี่ ก็จะมีส้มเนาะแล้วก็แก้วมังกรเนาะแล้วก็ของแม่อันนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นน้ำส้มสด น้ำส้มสด แล้วก็ของพ่อ ของพ่อจะเป็น อเมริกาโน่น้ำส้ม อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม ขอชิมหน่อยนะ ขอชิมก่อน เดี๋ยวแม่ชิมของของพ่อก่อน อืม อเมริกาโน่น้ำส้ม คือกาแฟค่อนข้างจืด กาแฟค่อนข้างจืดเลยเพื่อนๆมันใส่น้ำส้มน้อยไป
ใส่น้ำส้มน้อยนะ เหมือนกินน้ำส้มนิดนึง
ใช่นะใส่น้ำส้มแค่นิดนึงอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวขอดูขอดูนี้ก่อน น้ำส้มสด ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำส้มที่มาจาก อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นน้ำส้มที่มาจากกล่อง หรือว่าเป็นน้ำส้มคั้น แต่ไม่น่าจะใช่น้ำส้มคั้นนะคะ ไม่น่าจะใช่น้ำส้มคั้น อืม อันนี้ในส่วนของของเครื่องดื่ม แต่ก็มันก็แล้วแต่ความชอบเนาะ มันก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย อืม ทีนี้มาชิมขนมหวาน ชิมขนมหวานกันพ่อขอส้มหน่อยค่ะ ส้มส้มส้ม ส้มได้ ส้มได้ เอาส้มให้แม่อย่างเดียวพอ ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้จานกันก็ได้พ่อ เดี๋ยวแม่ลองชิม แม่ลองชิมก่อน แม่ขอชิมก่อน ชิมที่มันเป็นแบบ อะไรก็น่าจะไม่ต่างไปจากที่อื่น ก็คือในส่วนของ ไอศครีมช็อกโกแลต อืม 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 อาจจะลำบากนิดนึงเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีลูกเล็ก คือแบบแม่มีลูกเล็ก แต่แม่ก็อยากจะรีวิวเนาะ แม่ก็ยังอยากเที่ยว แม่ก็ยังอยากใช้ชีวิต อยากรีวิว แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก็คืออยากจะพาลูกไปเที่ยวด้วย ก็เลยต้องแบบต้องมากันแบบแบบนี้ อาจจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวแม่ขอชิมก่อน อื ม อืม อันนี้เขาน่าจะราดน้ำผึ้ง รสชาติค่อนข้างที่จะกลางๆค่ะ ก็โอเค ไม่ได้หวานมาก ก็ถือว่า ก็ถือว่ากินได้ ก็ถือว่ากินได้ อันนี้ขอชิมของพ่อไม่ขอใช้ช้อนกลางเนาะ ขอชิม ขอชิมของพ่อหน่อย เค้กส้มจะเป็นยังไง อืม ทั้งหมดเนี้ย คิดว่านะ พ่อน่าจะชอบเค้กส้มที่สุด คืออันนี้แล้วแต่มุมมองนะเพื่อน แล้วแต่มุมมองนะคะเพื่อนๆ คือ คือจินจริงๆจินเป็นคนที่ชอบขนมหวาน แล้วก็ฮันนี่โทสต์เป็นอะไรที่แบบชอบมาก แต่ว่าในส่วนของที่เราสั่งวันนี้ก็ต้อง ต้องบอกเพื่อนๆตรงๆ เพราะว่าเรามารีวิวเนาะ ก็รสชาติก็กลางๆอ่ะจินว่าเนาะ ก็ ก็ทานได้ค่ะ แต่ว่าไม่ถึงขนาดแบบว้าวอะไรเงี้ย แต่ว่าเค้กส้มของเขาค่อนข้างที่จะอร่อย โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปกินขนมหวานกันค่ะ
ที่นี่เป็นอีกคาเฟ่ที่สวยมากๆค่ะ อยู่แค่นครนายก รูปทรงคล้ายปราสาทสุดอลังการ ท่ามกลางขุนเขาที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ และน้ำตกกลางร้าน ที่แค่ได้ยินเสียงก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆแล้วค่ะ ไม่ว่าจะนั่งชิลในโซน indoor หรูหรา หรือรับลมเย็นๆที่โซน outdoor ก็สวยทุกมุมจริงๆค่ะ ใครที่มานครนายกห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ